สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำกุยช่ายเผือก ก่อนไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กุยช่ายเผือกก็ต้องเริ่มจากเผือกก่อนค่ะ เอาเผือกมาปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกเสร็จ เอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วเอามาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ อัตราส่วนผสมของกุยช่ายเผือก ตั้งกระทะใช้ไฟกลางๆค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียม พอกระเทียมเริ่มเหลือง ใส่กุ้ง เป็นกุ้งแห้งแช่น้ำนะคะ ใส่เผือกที่เราขูดไว้เมื่อกี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว จะใส่น้ำด้วยค่ะ เผือกจะได้สุกเร็วๆ และไม่ติดกระทะมาก คนไปจนกว่าเผือกจะสุกค่ะ พอเผือกสุกแล้วตักใส่จานพักทิ้งไว้ค่ะ จะได้หายร้อน เดี๋ยวเราจะห่อค่ะ ส่วนผสมน้ำจิ้มค่ะ ผสมน้ำตาลทราย เกลือ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า ยกตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะละลายเข้ากันค่ะ พอเดือดได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วใส่พริกลงไปค่ะ วันนี้กุยช่ายของเราจะห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ แทนการทำแป้งเอง ปกติเราต้องเอาไปนึ่งค่ะ ถ้ามีแป้งอยู่ในตัวเองนะคะ เราต้องกวนแล้วเอาไปนึ่งอีกหนึ่งรอบแล้วเอามาทอด แต่เรากวนไส้เสร็จ เราจะไม่นึ่งค่ะ เราจะเอามาห่อกับแป้งปอเปี๊ยะแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเอาไปจี่ในกระทะค่ะ ห่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ จะเอาบางเอาหนาแล้วแต่เราเลยค่ะ ทาน้ำมันที่จานที่เราวางด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแผ่นแป้งจะติดจานค่ะ หรือถ้าคิดว่าแผ่นแป้งบางเกินไปก็ใช้สองแผ่นก็ได้ค่ะ ห่อเสร็จแล้วตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง เดี๋ยวเราจะจี่ หรือว่าทอด กุยช่ายเผือกของเราค่ะ ทอดให้กรอบเลยค่ะ เหมือนเรากินกุยช่ายเปื่อยที่เอาไปทอดกรอบๆอะค่ะ สุกเหลืองกรอบแล้วค่ะ เอามาหั่นค่ะ เตรียมเสิร์ฟ ค่ะ กุยช่ายเผือกแป้งบางสูตรนี้ ทำกินก็อร่อยทำง่ายด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ